2 ปีแรกด้วยซ้ำที่ทานยาก็คือหนึ่งตัวยาหนึ่งยี่ห้อนั้นน่ะ มันก็ไม่ตาย3 ปีด้วยซ้ำหมอเพิ่งมาเปลี่ยนยา นี่แต่ว่ามียาให้โชว์ทุกคนพกยาเป็นประจำแป๊บนึงค่ะ แล้ว ก็คือทุกคนน้ำหวานไม่ได้อุปโลกหรือโมเมอะไรขึ้นมาค่ะ อันนี้คือตัวยาของ การฆ่าเชื้อไวรัสนะคะ อันนี้คือเป็นตัวที่2ค่ะ อันนี้ชื่อยาค่ะเพื่อนๆน้ำหวานไม่ได้ประอุปโลกเลย เพื่อนๆคือตัวยา แล้วก็เม็ดยาเท่าไหร่เพื่อนๆเม็ดยาเท่าปลายก้อยอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเม็ดยาตัวที่2นะคะ นี่ค่ะ เท่าปลายก้อยน้ำหวานเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งแบบ ตัวนี้เม็ดใหญ่มาก แต่รอบแรกที่หมอให้กิน3 ปีอะที่เป็นตัวแรกที่หมอให้กินอะประมาณ ใหญ่ประมาณครึ่ง เศษ1/3ของเม็ดเนี้ยความโตนะ แต่เนี้ยเป็นยาตัวที่2ที่หมอเปลี่ยนให้กิน เพราะว่าตัวแรก มันเอาเชื้อไม่อยู่ มันเหมือนจะลงมาสู่แล้วนะทุกคน แต่มันขึ้นไปอีก